วันเกิดที่ผ่านมา
ค่ะ
วันเลยสองวัน
สองวันนะคะ
เป็นยังไงเป็นยังไงบ้าง
ก็สนุกมากเลยอะค่ะ ปีนี้จัดจัดค่อนข้างใหญ่นิดนึงเพราะว่าอายุ สามสิบสาม ขวบแล้วค่ะ
เออ ก็คือเป็นแบบที่เราต้องการเลยไหมคะคิม
โหยิ่งกว่าที่เราต้องการเลยอะค่ะ ใช่ ก็ได้อ่าเหมือนเป็นคนที่มาดีไซน์งานให้แล้วกันนะคะ ซึ่งเก่งมากๆ แล้วก็ถูกใจมากเลยค่ะ เราบอกเขานิดเดียวเองเขาก็แบบ create งานให้ออกมาแบบปังมาก
เออสปอนเซอร์นี่ใครคะงานนี้
ธีมอะไรคะธีมอะไร
สปอนเซอร์
คุณสาไหม
สปอนตัวเองเนี่ย <laughs> คุณสามีจ่ายให้บ้างค่ะ
อ้าว
มีจ่ายให้บ้าง
อ๋อ
เอานึกว่า
จริงๆย้อนกลับไปย้อนกลับไปคือเราอยากฉลองเลยวันครบสามสิบสามเลขสวยหรือว่าอะไรยังไง
ใช่ค่ะ คือรู้สึกว่าแบบไม่ได้ไม่ได้ฉลองนานแล้วตั้งแต่แบบก่อนโควิดเลยมั้งใช่ไหม แล้วก็มาดูรูปต่างๆ ที่เราเคยจัดงานวันเกิดสมัยแบบสิบปีที่แล้วอะไรอย่างเงี้ย มันเป็น memory ที่ดีมากเลย เพราะว่ามันจะมีเรื่องเล่าในทุกๆงานปาร์ตี้อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็ได้มาถ่ายรูปกับเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าเอออยากจะมา catch together อะไรอย่างงี้ก็เลยจัด แล้วก็อายุ
เชิญ
สามสิบสาม พอดีด้วย
พอดีเชิญเพื่อนไปกี่คนคะ
ประมาณ เจ็ดสิบ
โอ้เกือบ
โอ้
ได้ค่ะ
ร้อยนะคะ
งานใหญ่นะคะเนี่ย
เกือบร้อยนะคะ
<laughs> แล้วก็แล้วก็ไม่คิดว่าจะมาแบบทุกคนด้วยค่ะ แต่ว่ามา
จริงๆแล้วจริงๆเราบอกเราไหมว่าแจ้งไปไหมเป็นธีมอะไรเป็นธีม
ธีมเป็นเอ่อทองดำค่ะ
เออแต่ชุดทุกคนดูแบบว่า
ใช่ ดำหมดเลย
แล้วดูยิ่งใหญ่เกรียงไกรมากดูชุดเหมือนชุดราตรีพร้อมเหมือน
ใช่คิมบอกว่าอยากได้ feel แบบเหมือนปาร์ตี้อยู่ที่ปารีสอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
อ๋อเบเวอรี่ฮิลอะไรอย่างเงี้ยเหรอเออ
มีความ glitz and glam อะไรอย่างเงี้ยอืม
ซึ่งทุกๆปีคิมก็จะต้อง create ไอเดียอย่างนี้ทุกปีปะ
คือถ้าเป็นเมื่อก่อนเราก็จะมีอะไรอย่างเงี้ย ตามไปดูได้ ธีมอะไรก็ไม่รู้
คิดไปเรื่อยเหรอ
<laughs> คิดไปเรื่อยเลยอะค่ะ
เออก็คือปีไหนอยากอยากเป็นอะไรอยากทำอะไรก็
อืม ก็ทำค่ะใช่
เกิดขึ้นเลย
อะไรยากกว่าคิดธีมหรือหา
หาที่หานัดเพื่อน
จริงๆอะหาสถานที่ก็ยากนะคะ
เออ
ให้มันตรงกับธีมอะ
เออ
เออ
อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าอันนี้ก็ถือว่าได้ตรงตามที่ที่คิดไว้
ใครหาคะคุณคุณสามีหรือว่า
เราหาเอง
อ่าคนที่จัดงานให้อะค่ะ เขามีแนะนำ
อ๋อ organize
แล้วก็เลยไปดู แล้วก็เออชอบที่นี่เลยค่ะ
อุ๊ยงานวันเกิดจริงจังมาก
จริงจังมาก
นึกว่าฉลองครบรอบแต่งงาน
อย่างแล้วคุณ เออ
คิมก็งงเหมือนกัน <laughs> ทำไมแบบว่า ตอนตอนแบบเข้าไปในงานอะไรอย่างเงี้ย เออเดินเข้ามาพร้อมกัน
เออ
ซึ่งจริงๆคือต้องแบบต้องคิมเดินคนเดียว
เออเอาเหรออยากได้ซีนอยากได้ซีน
ผิดคิวเหรอ
คนเดียวอ่ะ
เดียว
อันนี้คือแบบโดนแซวเลยว่าแบบเหมือนงานแต่ง ตอนเป่าเค้กก็อยู่
เออ
ก็มาอยู่ด้วย
ด้วยกัน
อ่ะแล้วทำไมเราไม่ไล่เขาล่ะบอกออกไปก่อนขอคนเดียว
แล้วก็ต้องการกำลังใจเหมือนกัน
อ่า
แล้วชุดแล้วชุดมัน match กันไหม
ค่ะ
ชุดมันร้านเดียวกันไหมหรือว่า
ไม่ไม่อะค่ะคนละคนละงานแต่ว่าก็ได้ความดำอะไรอย่างเงี้ยก็เอโอเคก็
อ่า ได้ของขวัญไหมคะของขวัญน่าจะเยอะนะ
บอก
ของขวัญ
เออ
เออ
จาก
เฮ้ยไม่
เออ
อ๋อ
ไม่ไม่ไม่
อะไรอะไรอะไร
เอา
ไม่ไม่
อะไร
ไปสิเอาไปสิ
ไม่ไม่
ฮะ
ไม่ไม่
ของขวัญเป็นอะไรนะ
ทำอะไร อ๋อ
โอ้โห
นึกว่าโถนึกว่าใส่มา
นึกว่าโชว์โชว์ต่างหูโชว์อะไร
เออ
อ๋อ
โอ้โห
ตก
จังหวะอะไรเนี่ย
พี่หมากให้อะไรอ่ะ
ให้อะไร
เอ้า
พี่หมากไม่ได้ไม่ได้ได้ของขวัญอ่ะ
เอาเหรอ
อ้าว
เออไม่ได้ได้ของขวัญไปเช็คไม่นานแต่ว่ามีตอนเช้าเขาก็สั่งคาเวียร์มาให้กิน
อ๋อ
เออแล้วก็แล้วก็อะไรอ่ะมีมีสั่งแบบลูกโป่งมาให้
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ช่วยจัด
ก็
นึกว่าจะเพิ่ม
งาน
spoil ขั้นสุด
เออ นึกว่าจะเพิ่ม เพชรที่อยู่ในให้มันมากขึ้น
เพชรที่อยู่ในมือ
พอแล้วหนัก
นี่คืออะไรนี่คือบอก
อันนี้
ปวด
จริง
เกลียดเหรอ
เพราะอย่างเพราะอย่างอย่างหลายคนแซวว่ารูปที่เราลงถ้ายังไม่อ่านป้ายข้างหลังก็นึกว่าฉลองนึกว่าเราฉลองครบรอบท้องสามเดือน
เอา
ที่ก็เลยว่าตอนแรกยังไม่เห็นมันยังไม่เห็นเค้กไงที่ว่าอ้าวคิมท้องแล้วเหรอ
โอ้
เออหลายคนตกใจนึกว่าอ๋อไปเก็บเป็นความลับไงถือเคส
ไม่ ไม่ค่ะยังยังปีนี้ยังค่ะ
อืม
เออแสดงว่าตามที่หมอดูเคยบอกไปว่าต้องสองปีที่เราอยาก
ใช่ ใช่ค่ะก็คืออีกประมาณเนี้ยค่ะอีกสองปีคิดว่านะ
อืม
ดูคิมเชื่อมากเหมือนกัน
อืม
หืม
ดูคิมเชื่อคุณหมอหมอหมอดูมาก
เชื่อฟังเหมือนกัน
ก็คือเอาจริงๆมันก็ มันตอนถ้าถ้าพูดถึงปีนี้ก็ยังไม่ยังไม่พร้อมด้วยค่ะด้วยแบบงานอะไรอย่างเงี้ยที่ที่เรายังอยากทำอยู่แล้วก็ ด้วยมันมันหลายอย่างมากเลยเรายังรู้สึกว่าเรายังไม่ลงตัวเท่าไหร่อะค่ะ
มันก็รู้สึกว่าพอเหมาะพอเจาะที่ย่าแต่งพอดีแล้วถ้าย่าท้องก็อาจจะคลอดพร้อมกัน
เออ
ก็อาจจะเนี่ย <laughs> อาจจะ
อาจจะพร้อมกัน
เพราะเห็นวางแผนไว้นี่เห็นย่าเคยบอกว่าอยากจะแบบว่าท้องพร้อมกันแบบอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็ดีอะค่ะ ก็คงจะมันดีนะ
เออ
จริงๆมีคุยกันไหมมีคุยกันแบบผมถามเป็นแบบว่าพอในรูปมันเกิดก็ดูแบบโอ้โหเออถ้าเราท้องพร้อมกันเราคลอดพร้อมกันมันจะ
เออ
เพิ่งคุยกันเลยค่ะเรื่องนี้เพราะว่าเหมือน เหมือนเขาก็มีวางแผนอะไรของเขาแล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็เลยแบบเฮ้ยท้องพร้อมกันเลยสิอะไรอย่างงี้แล้วก็มีเพื่อนอีกคนนึงเขาก็กำลังอยากจะมีลูกคนที่สองเหมือนกันด้วยก็
อืม เออ เออ
ก็ก็ดีเหมือนกัน
จับ
เป็น feel แบบ
ถ้า
คู่ลูก
ว่าร่วมเออแพ้ท้องร่วมสาบาน
ร่วมสาบาน
ได้หรือไม่อาจจะเลิกคบกันไปเลยก็ได้ <laughs>
โอ้ย หรือว่าจะจับคู่ลูกเลย
โอ้
เอ
เหมือนในละครไงมันต้องแบบว่าเออพ่อแม่สนิท
อ ในละครไง
เออ
เธอ
กันลูกก็
ดอง
โอ้
ผู้ชาย
ดองไว้ก่อน
เป็นดองเป็นดองกัน
ผู้ชายเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ คงคงไม่
เอา
สงสาร
สงสารใคร
สงสารลูก ต้องมาเจอพ่อแม่แบบนี้
เพราะว่า
โอ้โห
แล้วการที่เรายังมีแฝดเรายังเป็นในนี่ของเราอยู่มาตั้งเป้าว่าอยากได้แฝด
ไม่
ไม่เอา
มันยังไม่
ไม่ค่ะ
ไม่อยากได้แต่
ยังไม่อยากได้แฟน
ไม่อยากได้แฝดเลยค่ะ
เพราะเหนื่อย
มันจะได้ทีเดียวจบไงครบปุ๊บ
เข้าใจอะค่ะหลายๆคนก็คิดอย่างนั้นแต่ว่าเรารู้สึกว่าเราอยาก เราอยากเลี้ยงคนเดียวเลยอะค่ะ
อ๋อ
ผู้ชายหรือผู้หญิงก่อน
อะไรก็ได้ค่ะแต่ดูเหมือนพี่หมากจะสนใจเขาเพิ่งมีหลานใช่
เอ้ย
อ่า
ไหมสองคนอ่ะเหมือนเขาจะสนใจหลานชายมากกว่า
อาจารย์
อ๋
ยังไงก็ไม่รู้
เขาก็พอพอเขาไปเจอหลานของพี่เมย์เขากระตุ้นมาว่าเอ้ยสะกิดหรือว่าเอ้ยมันแบบหลานเด็กมันน่ารักจังเลยมันต้องถึงเวลาแล้วล่ะ
อ
เขาไม่ได้พูดอย่างนั้นแต่เขาอุ้มเป็นแล้วอ่ะแล้วเราเราอุ้มไม่ได้คือเขาอุ้มหลานขึ้นมาแล้วหลานเงียบอ่ะ
อืม เข้ามือเลย
แล้วพอคิมอุ้มอ่ะคือร้องอ่ะ
อ๋อ
<laughs> คิมอุ้มไม่ได้เลยอ่ะ
ก็รู้แล้วถ้าเรามีลูกใครจะเลี้ยง
รู้เลย
โครงการฝาก
อันนี้คือบทพิสูจน์ว่าแบบต้องไปเธอแล้วล่ะ
เพราะ
ใช่คิมคิมเชื่อว่าพี่หมากจะต้องเปลี่ยนผ้าอ้อมล้างขวดนม
เออ เออ เลิศ
ทำทุกอย่าง
อันเนี้ยไม่ใช่คิมเชื่อแล้วคิมบอก
แม่ทำอะไรแม่นอนดูทีวีปั๊มนมอย่างเดียว
ใช่
เออ
โอ้โห
ก็คือโครงการฝากลูกไว้กับสามี
ใช่คือเขาชอบทำงานบ้านอยู่แล้วอะ
อ่า
คือถึงถึงแบบ มีแค่แฮร์รี่อะเขาก็
เออ
อ่า
ทำทุกอย่าง ก็คือเช็ดตัวเช็ดเท้าปั่นหูอะไรเงี้ยเราไม่ได้เป็นคนทำเลยนะเราไม่ได้ทำให้แฮร์รี่เลยอะค่ะ
เออเออ เออเออ อ่าโอเค
โอเคไหมคะ
โอเคค่ะอินเสิร์ต
โอเคนะคะ โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
รอชม
คิมแต่คิม
รอชมเลย
ขอบคุณค่ะ
แต่คิมแต่คิมไม่ต้องฝาก
ถ้าถ้า